นี่แหละเรือไทยที่ต่างชาติยอมรับ มาเที่ยวกันทุกมุมโลก ถึงไกลๆก็มาได้เต็มใจมา มาเที่ยวเรือไทย คือไทยบ่ได้ว่าเอาเด้อเรื่องจริงท่านผู้ชมเนี่ยพิสูจน์ได้ดูได้เลยเนี่ย เขาเจ้ามาแบบว่าเป็นขบวนใหญ่มากๆ ถ้าเรามายืนจุดนี้ตรงนี้ก็จะเห็นเรือใบโบราณของเอเชียทิก อยู่ตรงนี้ นี่แหละเที่ยวไทยระดับโลก ดังไปไกลถึงหน่วยโลก ประเทศนอก กรุงเทพมหานครท่านผู้ชมดังไปฮอดประเทศนอก ประเทศเกาหลีญี่ปุ่นจีนประเทศยุโรป สหรัฐอเมริกาไปแล้วท่านผู้ชมดังไปไกลมาก ฝรั่งต่างชาติเที่ยวไทยท่านผู้ชมเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เที่ยวไทยเที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทย เอเชียทิกเอเชียทิกท่านผู้ชม ฝรั่งต่างชาติกำลังเดินมาเลยท่านผู้ชมพาลูกพาเดิน อันนี้น่าจะเป็นชาวญี่ปุ่นเดินมาด้วย มาดูมาชมเลยเที่ยวไทยระดับโลกดังไกลมากๆคือเอเชียทิกเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย บ่แพ้ ไม่แพ้ไอคอนสยามแน่นอนท่านผู้ชม คือไทยบอกได้เลย คนงามกำลังเดินมาท่านผู้ชมวันนี้คนงามเยอะมากเลย โอ้โห เที่ยวไทยไม่มีคำว่าหลับไหล ไม่มีคำว่าเงียบเหงา ตอนนี้เจ้าพระยาปิดเศษเบอร์เจ็ดกำลัง เข้ามาเทียบท่าทีสองของเอเชียเทคท่านผู้ชมเนี่ย โอ้โห ดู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  เจ้าพระยาปิดเศษเนี่ยจะมีเอกลักษณ์เสียง เสียงเสียงดนตรีแบบว่าโหมโหฬารมาก นี่ดูดู
Ladies and gentlemen, welcome to Chao Phraya Princess Cruise. We will warmly take care of you with our best service.
ตอนนี้เจ้าพระยาปรินเซสเบอร์เจ็ดพร้อมแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อพร้อมให้นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวระดับโลก ต่างชาติระดับโลกลงเรือดินเนอร์ประเทศไทยเอเชียทิกท่าเรือที่สองแล้วท่านผู้ชม โอ้โหดูดูดูชาวอินเดีย กำลังลงไปด้วย มาดูมาชมเลย นี่แหละท่านผู้ชมนี่เขาเจ้าลงไปแล้วนี่ ลงเรือดินเนอร์ประเทศไทยที่โด่งดังระดับโลก ต่างชาติยอมรับว่าเรือไทยสนุกมากๆสองร้อยยี่สิบคนจำนวนผู้โดยสาร เนี่ยคือเขาเจ้ารอเรือข้ามฟากเนาะเอเชียทิกไปสาทร ขี่ฟรีเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่แหละเรือไทยที่ต่างชาติยอมรับ มาเที่ยวกันทุกมุมโลก ถึงไกลๆก็มาได้เต็มใจมา มาเที่ยวเรือไทย เคยไทยบ่ได้ว่าเอาเด้อเรื่องจริงท่านผู้ชมเนี่ยพิสูจน์ได้ดูได้เลยเนี่ย เขาเจ้ามาแบบว่าเป็นขบวนใหญ่มากๆศาลาท่าเรือที่สองของเอเชียทิกนี่ก็ จะสวยงามมากๆสวยงามจริงๆท่านผู้ชม ถ้าเรามายืนจุดนี้ตรงนี้ก็จะเห็นเรือใบโบราณของเอเชียทิก อยู่ตรงนี้ ฝรั่งต่างชาติเขาเจ้าเดินมานะ เที่ยวไทย ได้ทั้งวันได้ทั้งกลางคืน กลางคืนนี้ก็สนุกมากๆ เที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทยเริ่มต้นจากสี่โมงเย็น ถึงสี่ทุ่มเด้อท่านผู้ชมเด้อ สี่ทุ่มเวลาเข้ามา เวลาเข้ามาเทียบท่าส่งนักท่องเที่ยว ลงเรือดินเนอร์ขึ้นมาจากเรือดินเนอร์ เคยไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เคยไทยก็ เคยเคยไทยจะขอลาจบคลิปแค่นี้ก่อน พบกันคลิปหน้าขอบคุณครับ